ว่าพรางทางชมคณานก โพ้นพกจับไม้อึ้งมี เบญจวรรณจับวันชารี เหมือนวันพี่ไกรสามสุดามา นางนวลจับนางนวลนอน เหมือนพี่แนบนวลสมรจินตรา จากกระพาก จับจาก จำนันจา เหมือนจากนางสการวาตี แขกเต้าจับเต่า ร้างร้อง เหมือนร้างห้อง มายา รัศมี นกแก้วจับแก้วพาที เหมือนแก้วพี่ทั้งสาม สั่งความมา ตระเวนภัย ร่อนร้องตระเวนภัย เหมือนเวนใด ให้นิราศเสน่หา เขาโมงจับ โมงอยู่เอกา เหมือนพี่นับโมงมา เมื่อไกลนาง คับแค่จับแค่สันโดษเดียว เหมือนเปล่าเปลี่ยวคับใจ ในไพรกว้าง ชมวิหก นกไม้ ไปตามทาง คะนึงนางพลางรีบโยธี